ชนเหรอเราอ่ะลูก ไปไล่พี่สามสีทำไมครับลูก ไม่เอานะครับลูกไม่ไล่พี่สามสีนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นเจ้าถิ่นเหรอ ฮะ เดี๋ยวนี้เก่งเหรอลูก ต้ม เดี๋ยวนี้เก่งเหรอลูก นั่นนั่นนั่น นั่น อ๋อมีคนมาแอบมองอีกแล้ว มีคนมาแอบมองอีกแล้ว แม่คุยข้าวต้มทีไรมีคนมาแอบมองทุกทีเลย แอบมองทุกทีเลยลูก น้องปอนครับ หนูเข้ามาแม่ลูกเข้ามาไหมครับผม หนูเข้ามาไหมครับลูกโอ้ยมาดูลิงอ่ะลูกมาดูลิงน้อยกิ้งโชว์ กิ้งโชว์ตรงโน้นกิ้งโชว์ตรงโน้นโอ้ กิ้งโชว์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 นี่ก็เล่นนี่นั่นก็กิ้งโชว์ นี่กิ้งโชว์เหรอลูกโอ้ ครับลูก นี่คนสวยของแม่อยู่นี่ คนสวยของแม่อยู่นี่จะเข้าเหรอครับลูกมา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 โอ้มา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  คนเก่งของแม่เข้ามานะลูกนะ เนี่ยลูก ดูน้องน้องเล่นอยู่ตรงนี้น้องเล่นตรงนี้จ้าเอ๋ หอมแก้มกันอีกแล้ว หอมแก้มกันอีกแล้วเหรอลูก หอมแก้มน้องเหรอครับลูกโอ้ยแม่ชนแม่ชน หอมแก้มน้องเหรอครับลูก รักกันรักกัน เก่งจังเลยครับผม ทำชอบมาหอมมั่งลูกมาทำชอบมาหอมมั่ง ทำชอบมาหอมมั่งครับมาลูกมาทำชอบมาหอมมั่งโอ้ เก่งจังเลยลูกรักกันนะครับรักกันนะครับลูก เนี่ยเห็นไหมของทุกอย่างที่บ้านแม่เนี่ย มีแต่ FC ทำให้ซื้อให้ทั้งนั้นเลยไม่ว่าอุโมงค์ดูสิเนี่ย บ้านแมว ดูสิบ้านแมวกรงแมวป้ายนี้เขียนไว้ว่า ใครมายังไง ใครมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่แม่จะเขียนไว้ตรงนี้ แม่เอาไว้เป็นไว้ดูว่าลูกๆแต่ละตัวมาอยู่ยังไงตอนไหนเนาะ นี่เห็นไหมแม่เขียนไว้อย่างนี้นะครับ ดูสิเนี่ย ของทุกอย่าง ของทุกอย่างที่มีในบ้าน <coughs> ไม่ว่าอาหารแมวทรายแมว กระบะทรายแมว แม่ ไม่ได้มีของแบบนี้เลยแต่ก่อนเนี่ย พอแม่มามี FC แม่มีทุกอย่างที่แม่ไม่เคยมี ดูที่นอนดีๆ และอยู่ในห้องอีก หลายอย่าง FC ทำให้แม่ทั้งนั้น ซื้อให้แม่ทั้งนั้น มีเมตตากับแม่ แม่ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาให้กับแม่นะคะ ที่ให้แม่มีของทุกอย่างในบ้านเนาะ เนี่ยของเล่นกับแม้แต่กระบะทรายคุณเอกสิทธิ์ก็ซื้อให้ นี่คุณกิติพัฒน์ซื้อให้ นี่ท่านผู้ใหญ่ใจดีทำให้โอ้แม่ไม่คือแบบว่า ชีวิตแม่เปลี่ยนตรงที่ว่ามีของให้ลูกๆได้มีครบทุกอย่าง เหมือนที่คนอื่นเขามีกันเนาะ เนี่ยอย่างกรงแมวอย่างเงี้ย แม่ไปเห็นบ้านเพื่อนแม่เขามีแม่ก็ฝันอยากได้เหมือนเขาทำยังไงเราจะได้อย่างเขาเนาะทำยังไงเราจะมีกรงแมวเหมือนบ้านเพื่อนเนาะ เนี่ยอยากได้อย่างนี้จัง อยากได้กรงแมวแบบนี้จัง อยากได้ อยากได้ แต่ก็คือแบบ ได้แต่ฝันไว้ในที่สุดความฝันของแม่ก็เป็นจริง ความฝันของแม่ก็เป็นจริง แม่ก็ได้กรงแมวเหมือนในฝันเลยเนาะต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตาแม่เนาะที่ให้ความเมตตาแม่ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ชอบกินน้ำ ชอบกินน้ำแก้วนี้ที่สุด เด็กๆชอบกินน้ำแก้วนี้ที่สุด นี่ แก้วสูงเขาชอบกินกัน ดูสิเนี่ย ของทุกอย่างในบ้านแม่ กระบะทราย ที่นอนนุ่มๆ กรงดีๆ มีมุ้งลวด กรงใหญ่ กรงใหญ่ ที่ให้เด็กๆอยู่ปลอดภัย ของเล่นอะไรทุกอย่างในบ้านแม่ ทุกชิ้นพูดง่ายๆว่าทุกชิ้นที่อยู่ในบ้านแม่ เป็นของ FC ทั้งหมด แม่ดีใจมากๆเลยที่ทุกท่านเมตตาแม่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ที่เมตตาแม่กับน้องๆเนาะ กินเสร็จแล้วนอนเล่นเหรอลูก เอ้าขาสะบัดทำไมลูก ปอนเอาอะไรครับลูก ปอนเอาอะไรครับ ปอนจะเข้าห้องหาพี่ครีมมาครับลูกมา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  เข้าห้องเหรอครับลูก มามามา ไปไปเนี่ยใช่เนี่ยก็ FC ซื้อให้เนี่ยคุณจิ๊บซื้อให้ เนี่ย ดูสิเนี่ยมีบ้านดีๆ มีกรงดีๆ ป้องกันน้องไม่ให้น้องไปไหนไกลๆ ได้ ก็จาก FC ที่มีเมตตาทั้งนั้นเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สามสีสามสีออกมา สามสีออกมา เนี่ยค่ะเนาะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านมีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปมีสุขภาพแข็งแรง มีแต่แบบสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากครับผม ขอบคุณครับก่อนลูกข้าวต้มขอบคุณครับผมก่อน ปังปอนเข้าไปแล้วต้องเอาข้าวต้มขอบคุณครับแทนขอบคุณครับผมก่อนต้มเอ้ย ต้ม ต้มครับ ต้มขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับผม ขอบพระคุณมากๆครับผมที่เมตตาพวกหนูครับ